จะสักแล้วเนี่ยเพิ่งถ่าย
เดี๋ยวลูกค้าสาวสวย
อันนี้ลายแรก
เป็นฟอนต์เล็กๆกับรูปหัวใจ
ฟอนต์แล้วก็หัวใจครับ
นี่เห็นไหม
เปียลาวา
ขนมเปี๊ยะลาวาจากกวางเบเกอรี่อีกแล้วน้องกวางเช่นเคยอร่อยอร่อยลองชิมมาแล้วมือหนักนะช่างบอม
มือเบาค่ะ
อย่าไปอวยมันเถอะ
เขาพูดความจริงก็หาว่าอวยโอ้โห
มือเบาจริง
คิดว่าช่างบอมไม่อยู่
ๆมือเบาจริงๆ
อ๋อบอมจริง
เออสักยังไม่ทัน
ไว้ใจได้
เจ็บเลยเสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อ
ไม่ใช่พูดถึงลายข้างบน
สวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะอ้าวถ่ายแล้วเหรอสวัสดีครับ
เหมือนเดิม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอมเบย์ช่างสักรักกีฬานะครับ
เอาชื่อช่องก็ถูกเลยต้องขึ้นโลโก้ใหม่นะ
ชัวร์แล้วรอบนี้ชัวร์แล้วรอบนี้ชัวร์ยาวๆเลย
ส่งโลโก้ให้กูด้วย
จะสักแล้วเนี่ยเพิ่งถ่าย
วันนี้ยังไงพี่บอม Minimal
Minimal ครับ Minimal ลูกค้ามาสัก3จุด Minimal 2จุดแล้วก็ตกแต่งสีที่ผมเคยสักไว้งานข้างหลังนะครับ
อ่ะฮะ ทั้งตัววันนี้
ก็ไม่เยอะมากนะ
เดี๋ยวลูกค้าสาวสวย
อันนี้ลายแรก
เป็นฟอนต์เล็กๆกับรูปหัวใจ
ฟอนต์แล้วก็หัวใจครับ
เดี๋ยวดูการทำงานของพี่บอมกันไปเหมือนเดิมอย่าลืมเข้ามาดูกันแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่บอมด้วยไหนๆก็ไหนๆช่วงนี้มีของมาขายอีกแล้ว นี่เห็นไหม
เปียลาวา
ขนมเปี๊ยะลาวาจากกวางเบเกอรี่อีกแล้วน้องกวางเช่นเคยอร่อยอร่อยลองชิมมาแล้วใครสนใจขนมเปี๊ยะลาวาเป็นลาวาไข่เค็มเนาะ
ใช่ลาวาไข่เค็มไส้ทะลัก
ก็ใส่ทะลักเลยใครชอบแบบนี้ขนมแบบนี้ก็ไปสั่งกันได้กวางเบเกอรี่เดี๋ยวขึ้นลิงก์มาให้เหมือนเดิมนะครับ อ่ะยังไงพี่บอม
ไม่รู้
โอเคปิดกล้อง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วลายแรก
อ่ะ เรียบร้อยลายแรกเสร็จแล้ว
จ้ะแต่
เปิดก็เปิดเถอะมึงอ่ะ เรียบร้อยไปหนึ่งลายนะเป็นชื่อเขาใช่ไหม
ใช่ครับชื่อเขา
ชื่อแล้วก็โลโก้หัวใจเล็กๆแพรรี่แพรรี่
แพรอะไรวะแพรรี่ แพรรี่
มึงคนสักเองแท้ๆถามแพรอะไรวะ อ่ะส่งไปหนึ่งลายแล้วก็ลายที่สองก็เป็นตรงไหน
ขา
ตรงขาช่วง
แก้นี่
ด้านนี้นะ
สักสมัยก่อนสมัยเด็ก
วันนี้ก็อาจจะ ไม่ได้คุยกันเยอะเนาะงานเล็กๆน้อยๆค่อยๆเจาะกันไป
เล็กๆงานเล็กๆ
ทีละจุดทีละจุดจะตัดขาลูกค้าขาลูกค้า
เข้านิ้วตัวเอง
เนี่ยไปตลก5 บาท 10 บาทเองสวัสดีครับชื่ออะไรครับคนนี้
แพรค่ะ
คุณแพรนะสักกับช่างบอมมานานยังครับคุณแพร
ประมาณปีหนึ่งได้แล้วค่ะ
อ๋อปีแล้วเนาะก็ได้ไปหลายลายอยู่
ค่ะ
วันนี้ก็มาเติมอีกหน่อยนึงมือหนักนะช่างบอม
มือเบาค่ะ
อย่าไปอวยมันเถอะ
เขาพูดความจริงก็หาว่าอวยโอ้โห
มือเบาจริง
คิดว่าช่างบอมไม่อยู่
ๆมือเบาจริง
อ๋อบอมจริง
เออสักยังไม่ทันเจ็บเลยเสร็จแล้ว
ไว้ใจได้ อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อ
ไม่ใช่พูดถึงลายข้างบน
ก็อ่ะตอนนี้ฝากวาร์ปได้ไหมคุณแพรให้เผื่อใครไปติดตามงานสัก
เต็ม
ๆของแพร Facebook แพรรี่โพนี่ค่ะ
ไปตามก็ได้เดี๋ยวแปะไว้ให้เดี๋ยวแปะไว้ให้ทีนะครับตามได้นะแต่ไอ้หนุ่มๆพวกมึงไม่ต้องทักไปจีบนะอ่ะไปตามได้เดี๋ยวแปะลิงก์คุณแพรให้ดูแล้วเผื่อไปดูงานสักกันมีหลายจุดเนาะช่วงนี้นะช่วงเลือกลายดาร์ฟสด ดาร์ฟสดที่บอมก็ทำได้เล็กใหญ่ได้หมดใช่ป่ะ
ทำได้แต่เละหน่อย
เล็กเฮ้ย
พูดเล่น
อันนี้ก็คือแก้ปิดรอยสักเดิมเนาะ
ใช่รอยสักเดิมที่สักตอนเด็ก
ลูกค้าอยากได้แบบไม่ได้ใหญ่มากเล็กๆมินิมอลกันไปอันนี้โอ้โหยิ่งกว่า
ๆใช่
Minimal อีกมินิเลยอ่ะเป็นรูปตะบองเพชรรูปแคคตัสเลย อันนี้เลือกอันไหนนะอันนี้ใช่ไหม
อันนี้
สีชมพูเนาะ เดี๋ยวดูตอนทำงานทีแล้วกันให้พี่บอมดับงานก่อน
จ้ะ
เรียบร้อยไป1จุดจ้ะ นี่ก็ช่วยออกไอเดียนิดนึงนะพี่บอมนะสีไหนบ้างเพิ่มตรงไหนบ้าง
ใช่
ดูหน่อยขอดูหน่อย ปืด
โอเคนี่ไง
ไฟเขา
ตรงนี้
บ้า
โป๊ะเชะ
เล็กๆมินิมอลสวยงาม
สุดสุด
แล้วอ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูงานที่3กันต่อนะพี่บอมวันนี้
ใช่เดี๋ยวจัดสถานที่แป๊บนึงครับ
หมดไป2จุดแล้ว
ชั้น5เหมือนเดิม
ทางค่ายแล้วครับนี่งาน
ตกแต่งต่อเติมอันนี้คือเก็บงานครับเก็บงานบางส่วน
part เป็นไง part ที่ 3
อันนี้คือสักจบไปแล้วแหละแต่ว่าลูกค้าเกิดอุบัติเหตุ
นะฮะ เป็นแผลนิดนึง
เป็นแผลนิดนึงเลย
นี่
จะให้ช่างเก็บให้
ชัดๆเลย
ใช่เป็น
เป็นแผลแล้วอันนี้ก็ต้องระวังนะคนที่สักจะต้องระวังเลยรอยไฟนี่คืออันตรายที่สุดแล้ว
โดนไฟ ใช่
ยิ่งกว่าแผลถลอกอีกนะ
ผ่านหรือยัง
แล้วก็เดี๋ยวมีตรงไหนนะตาใช่ป่ะ
ตาแล้วก็พวกเก็บพวกนี้ครับขาวๆเนี่ยแล้วก็เครื่องประดับ
คลิปนี้ก็คุณแพรได้3จุด
3จุดครับ3จุดที่คุยกันไว้
มีเล็กๆไป2แล้วก็นี่เราเก็บสีเพิ่มอีก1
ใช่
ถือว่าวันนี้ก็ ไม่หนักมากสำหรับช่างบอมนะเบาๆ
โอ้ชิว
เรียบร้อยนะวันนี้พี่บอม
เรียบร้อย เดี๋ยวครบถ้วนทุกงานนี้นะถ่ายรูปก่อน
รีวิวหน่อยวันนี้กี่งานกี่จุดกี่ที่
3จุด
3จุดตรงไหนบ้างฮะ
มีตรงหน้าอกมีตรงตาตุ่มแล้วก็ข้างหลัง
แล้วก็หลัง ไปขอดูงานสักนิดนึงนะ
ก็ประมาณนี้
นี่ มีไอ้แคคตัสตรงข้อเท้านะงานแก้รอยสักเนาะ
ใช่แก้ทับแก้ทับ
แก้รอยสัก แล้วก็มีช่วงบนหน้าอก
ใช่
ช่วงเกือบถึงไหล่แล้วตรงนี้ฝั่งนี้เป็นชื่อ
เหลืองๆหน่อยแล้ว
เขาเองแล้วก็เป็นโลโก้หัวใจเล็กๆเป็น สองงาน Minimal
ใช่
แล้วก็อีกงานหนึ่งจะเป็นอะไรนะพี่บอมเติมสีด้านใน
ใช่
ซ่อม
อ่ะโอ้โหเท่
อันนี้คือเติมทั้งหลังตอนแรกไม่มีอะไรเลยนะแล้วก็เติมหมดเลยภายในครึ่งชั่วโมง
เออเก่งเกิน
เก่งไว้มีตรงไหนบ้างวันนี้ที่เติมไปพี่บอมจิ้มหน่อยจิ้มหน่อย
ก็มีปากนะครับมีตาเพื่อให้หน้าแบบว่าดูตึงตังขึ้นแล้วก็เครื่องประดับใช่ครับ
แล้วช่วงสร้อยเนาะ สร้อยแล้วก็มีจุด
ก็ถือว่าแบบว่ายังไม่ค่อย100%หรอกแต่มันต้องก็โอเคแล้วล่ะ
เล็กๆ แล้วก็อันนี้แผลที่บอกตอนแรกก็ซ่อมมาเรียบร้อย
ใช่ซ่อมเรียบร้อย
อะไรจิ้มไม่ดอกไม่ชัด
นี่
นี่ แล้วก็เนี่ยช่วงที่เห็นรอยที่เข้มๆเนี่ยเติมใหม่นิดนึง
ใช่ มิตินิดหน่อย
นิดหน่อยโอเควันนี้ครบถ้วน
ใช่ครับ
จบไปอีกหนึ่ง part วันนี้
ใช่ครับ
อย่าลืมไปติดตามกันเยอะเหมือนเดิม
ใช่ครับ โอเค
อ่ะคุณแพรมีอะไรจะฝากไหมช่วงท้ายนี้กิจกรรม
ให้คนเข้ามาดูเยอะ
สนใจ ให้คนเข้ามาดูเยอะสนใจก็ถาม add เฟซช่างบอมมาได้เลยค่ะ
แอดไปด่าได้
นะด่าเรื่องอะไรอ่ะ
add ไปจองคิว
<laughs> จองคิวได้
เอ อ
คิวเขายาว
ทักมาจองคิวสิ
โอเคตามนี้อ่ะวันนี้ก็เรียบร้อยพี่บอมเดี๋ยวเราเก็บของเดี๋ยวถ่ายรูปกันหน้าปกกันนิดหน่อย
ใช่ ได้
นี่ก็หมดงานแล้ว
หมดละ
รอดูคลิปนี้กันเยอะๆด้วยแชร์กันเยอะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
แล้วก็ใครอยากตามผลงานคุณแพรเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ไปตามดูผลงานกัน อ่ะปิดคลิปดีกว่าอย่าลืมไปดูกันเยอะๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
อ่ะฮะเหมือนเดิม
แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรอ่ะครับ
เอ้ยอย่าลืมนะเอา ที่ ของน้องกวาง
อ่ะอันนี้ก็อย่าลืมเข้าไป
โปรโมทหน่อย
รับชมเพิ่มเติมได้ที่หน้าเฟซนะครับเฟซ กวางพรไพลินชื่อร้านก็จะเป็นกวางเบเกอรี่
เบเกอรี่สั่งได้
สั่งได้ลองเข้าไปส่องๆกันได้มีเมนูหลายเมนูนะครับให้เลือกกัน
อันนี้น้องทำเองนะ
ทำเองเลยทำเองแพ็คเอง
น้องทำเองเลย ฝีมือดีรสชาติดีด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็เปี๊ยะลาวานะครับเปี๊ยะลาวา
ก็ เปียระวาไข่เค็ม
มีหลายเมนูมีหลายเมนู
ไปตำกันได้ไป CF กันให้เรียบร้อย
ใช่
อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวกิจกรรมเดี๋ยวหามาให้เรื่อยๆวันนี้ก็ลาแค่นี้
ลาแค่นี้แหละ
เดี๋ยวนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปกินข้าวต่อ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับและทีมงานได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ
ไปดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย